มื้อนี้ฉันสิมาตอบคำถาม FC นะคะ มีหลายคนทักเข้ามานะคะ ทั้งทักเข้ามาส่วนโตแล้วก็คอมเมนต์มาถามเนาะจ้าว่าเฮ็ดเพจจั่งใด สร้างเพจจั่งใดคือมีผู้ติดตามหลายเนาะจ้า มื้อนี้เฮาก็สิมาอธิบายแล้วก็สิมาส่งกำลังใจให้พี่ๆครีเอเตอร์มือใหม่ทุกๆคนเนาะค่ะ ก่อนอื่นต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าเฮาก็บ่ได้แม่นคนเก่ง บ่ได้แม่นคนดัง บ่ได้มีพื้นฐานของผู้ติดตามมาก่อนเนาะจ้ะ ตอนฉันเริ่มเฮ็ดเพจแรกๆก็บ่มีผู้ติดตามคือกันจ้ะหญิง เฮ็ดไปตั้ง 2-3 ปีนะคะ คล้ายๆกับว่าเปิดเพจมาเพื่อสร้างความทรงจำ ลงโดยปกติส่วนโตของเฮาอยู่แล้วเนาะจ้ะ ฉันสิเป็นคนมักถ่ายรูปอาหาร มักถ่ายวิดีโอกับข้าวกับปลาจั่งซี้นะหญิง แต่ลงไปมันก็ไม่มีคนดูอะ เพจเรามันบ่แม่นเพจดัง เฮาบ่แม่นดาราที่สิมีลงรูปไป มีคนมากดไลค์กดแชร์ให้เฮานะจ๊ะ มันก็ค่อนข้างเป็นอิหยังที่ยาก แล้วก็มาชวนกันกับอ้ายชัยเหวงรอบหนึ่งเนาะจ๊ะ พากันเฮ็ดคลิปลงแอปสีแดงนะคะ เฮ็ดไปก็โอ้ หลายเดือนเติบเด้หญิงเอ้ย เฮ็ดคลิป 8 นาที 9 นาที เฮ็ดแนวกินแล้วก็ให้อ้ายชัยเหวงมากินโชว์ ตอนนั้นฉันอยากอายแฮง ฉันบ่กล้าออกหน้ากล้องนะจ๊ะ อ้ายชัยเหวงก็อาสาเป็นผู้กิน ฉันเป็นผู้เฮ็ดแนวกินให้ลาว แนวกินที่เฮาเฮ็ดลงช่องในตอนนั้นเนาะจ้ะ ประมาณ 3-4 ปีที่แล้วพู้นละหญิง ก็เฮ็ดประมาณว่าตำบักหุ่ง ตำถาดอีหยังจั่งซี้นะ อ้ายชัยเหวงก็สิเป็นคนกิน บ่ได้เล่าเรื่องราวชีวิตหรือว่าถ่ายทอดกิจวัตรประจำวันแบบคลิปปัจจุบันนี้ ก็คือว่าตั้งหน้าตั้งตามานั่งกินโชว์อย่างเดียวหั้นนะจ๊ะ ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆก่อนหน้าละเป็นตาอยากหัว อยากหัว ตั้งแต่อ้ายชัยเหวงเป็นคนถ่ายเนาะจ้า ลาวกินลงช่องหั้นนะ ตัดต่อก็บ่เป็น พากย์เสียงก็บ่เป็น หญิงเอ้ย เป็นตาอยากหัว แต่รอบนั้นนะคะ ก็ต้องยอมรับเลยว่าเฮาบ่ได้ศึกษาเรื่องหลังบ้าน บ่ได้ศึกษาเรื่องกฎเกณฑ์ บ่ได้ศึกษาเรื่องสร้างรายได้อิหยังมากมายเลยหั้นนะค่ะ เฮาก็เลยแบบว่าล้มเลิกความตั้งใจไป แล้วก็หยุดเฮ็ดเนาะค่ะ เพราะว่าเฮ็ดไปจั่งใดมันก็บ่มีคนเบิ่งแม่หญิง คือคลิปเรามันยังไม่มีความน่าสนใจพอหั้นนะจ๊ะ บัดทีนี้ก็เลยมาเริ่มต้นใหม่จ้ะหญิง จากเปิดเพจมาแล้ว 2-3 ปีนะ แต่ช่วงนั้นก็ลงรูปแหน่ บ่ลงรูปแหน่ ลงเรื่อยๆ ตามเฮาสะดวก บ่ได้เฮ็ดเป็นจริงเป็นจังที่สิว่าสร้างรายได้หั้นนะ แล้วบัดทีนี้จุดเริ่มต้นของการมาทำคลิปมาทำเพจเนาะจ้ะ ก็คือว่าช่วงนั้นคลิปเรียวอะมันกำลังดัง แล้วเฮาก็เลยมาเริ่มลุยใหม่ เอ้า เฮาก็มีเพจอยู่ตั๊วซั้นดอก ก็เลยมาเริ่มลุยใหม่ เริ่มลงมือทำใหม่ เริ่มไปศึกษางานหลังบ้าน เริ่มไปศึกษากฎเกณฑ์ ข้อระเบียบ อันใดลงได้ อันใดเว้าได้ แล้วต้องติดปัญหาอะไรไหม ติดลิขสิทธิ์หยัง ติดผิดกฎอิหยังบ่ เริ่มมาศึกษาหลังบ้าน แล้วก็ยังจับจุดบ่ได้เด้หญิง ลงไปกะบ่รู้สิลงหยังหั้นนะค่ะ คือบ่มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะทำคลิปไปในทิศทางไหน แต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องขอบคุณแบบว่าสื่อโซเชียลหรือว่าช่องต่างๆเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาไปเบิ่งหลายช่องหญิง แล้วเราก็มาหาแนวทางว่าเฮาชอบเบิ่งแบบใด เฮาถนัดแบบใดหั้นนะจ๊ะ ก็คือว่าเฮาชอบทำอาหาร เราชอบเล่าเรื่องราว เราชอบถ่ายทอดเรื่องราวจั่งซี้นะ ก็เลยไปเจอเพจพี่ดุจจ๋าพาแซ่บกับเพจพี่หนิงเนาะจ้ะ แม่น้องไนท์แฟนเพจหั้นนะหญิง ก็เลยได้มาเริ่มหัดตัดต่อ หัดพากย์เสียง ตอนพากย์เสียงลงทีแรกตลกตลกหญิง เว้าก็โดดหน้าโดดหลัง เสียงก็เสียงต่ำเสียงสูง เว้าเร็วแน่ เสียงแหลมแน่ เสียงดังโพดแน่ หาว่ากระโชกโฮกฮาก จักแม่นหยังเป็นแม่นหยังเป็นตาอยากหัวนะคะ จับพลัดจับถู เรียนรู้ เรียนผิดเรียนถูก หม่องใดเฮาบ่เป็น หม่องใดเฮาตัดบ่เป็น หม่องใดเฮาพากย์บ่เป็น เฮาก็ไปแก้ไข ไปเรียนรู้ ไปหาแนวทางเนาะค่ะ ช่องที่เพิ่นสอนที่เพิ่นให้เรียนก็มีมากมายในโซเชียลนะคะ ไปหาเบิ่ง ไปเฮ็ดเบิ่งตามแบบเพิ่น แบบใดเฮาบ่ได้เฮาก็พิมพ์ไปถามไปนะคะ หลายหม่องหลายที่นะจ๊ะ บ่ได้แม่นแต่ช่องเดียวเนาะจ๊ะ ลงคลิปไปก็ยังบ่มีผู้เบิ่ง ท้อแท้ ก็ไปหากำลังใจ ไปหาเพจต่างๆ ที่เพิ่นบอกเล่าประสบการณ์ให้เฮาฟัง ก็พอมีกำลังใจฮึดสู้ขึ้นมาแน่ ลงไปเรื่อยๆ เนาะจ๊ะ จนประมาณ 6-7 เดือนพุ้นเด้หญิงเอ้ย เพจจั่งเปิดการมองเห็น เริ่มมีคนมาเห็นคลิปเฮา เริ่มมีคนมาเว้านำเฮา มีผู้ติดตามมาเรื่อยๆ ก็จนฮอดมื้อนี้แหละค่ะพี่น้อง จับพลัดจับถูไป ได้ดีก็ย้อน FC เนาะจ้า ถ้าบ่มีคนเบิ่งเฮาเฮ็ดไปจั่งใดก็บ่มีกำลังใจ กำลังใจก็บ่เกิดหญิงอีหลี ฉันอยู่ได้ เพจฉันมีมาฮอดมื้อนี้ เพราะว่ากำลังใจดีๆ เพราะว่ามี FC เบิ่งแยงคอมเมนต์ให้กำลังใจนี่แหละจ้า ท้อแท้ได้เฮาก็ไปหาได้กำลังใจหญิง สู้ๆ เด้อทุกคน เดี๋ยวก็มีมื้อนั้นของเฮาเองเนาะค่ะ พยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆ ความสม่ำเสมอก็สำคัญ มื้อนี้กะมาเว้าส่ำนี้ ผู้ใดสงสัยอิหยังกะคอมเมนต์ไว้เด้อค่ะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็สิมาอัดคลิปถ่ายทอดมาตอบให้ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเนาะค่ะ สู้ๆ จ้าทุกคน